โอ้ใช้เครนยกพี่น้องผมมาไม่ทันเมื่อวานเนาะ
เครนนี่เขาวิ่งไปวิ่งมาแหละ
พี่น้องครับอลังการงานสร้างจริงๆเลย ตรงโน้นก็มีอีกนะพี่ ข้ามได้ไหมพี่เนี่ย
ได้ครับ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนั้นเรือไวกิ้ง
นั่นน่ะนะเรือไวกิ้งเหรอ แล้วข้างๆกันเขาเรียกอะไรพี่
ไอ้ไลท์
เรสไลท์
ครับ
เรสไลท์เหรอ
ยังทำไม่เสร็จ
โอ้ มาคือคักคือแน่แต่พี่น้องมึง บ่าวมัสพาเพลิน มาถ่ายทำ เบื้องต้นไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เปีย30 เมตรมาสั่น ผมเห็นแต่อยู่ในหนัง <laughs> มาเจอของจริงวันนี้ครับ แบบบิ๊กฟุตเลยมันออกไปใหญ่ดี มาเด้อพี่น้องงานกาชาด ทางเมืองนนท์เพิ่นนะครับเพิ่นมาจัดอยู่ลานจอดรถ เมืองทองนะครับเป็นลานกว้างๆเนี่ยพี่น้องนะ เพิ่นว่ามื้อนี้สิแล้วซั่นมื้อนี้เป็นวันที่4เนาะ วันที่4แล้วครับ เพิ่นได้มาเฮ็ด โอ้ ทางพี่แม่นรถบัมบ่เนี่ย บัม โอ้ ใส่ไฟหลายเด้อ สิแล้วทันบ่หรือแล้วแล้ว สไตล์นี่บ่ ต้องพากย์ภาษาอังกฤษใส่ด้วยนี่ ใส่กับเสียงเพลงครับพากย์สด เอาเร็ววิ่งเร็วไวครับพี่น้องนะรอบนี้ มวนเนี่ยครับแบบมีไฟวับวับวับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว ก็สิมีบูธนะครับมีเต็นท์ทางด้านหน้าเด้อพี่น้อง ร้านนี้เมื่อก่อนเนี่ยจอดรถได้ เป็นโอ้หลายพันคันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลายอีหลี นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ครับนี่สถานีรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับ เปิดใช้บริการแล้ว ไม่ต้องเอารถส่วนตัวมานะถ้ามาก็นั่งพีแท็กมานะจ๊ะ <laughs> โอ้ยลืมกันลมอีกแล้วครับพี่น้องเนี่ยโวกวากโวกวากเลย เอาถ่ายกลางแสงแดดกันเลย เอาออร่าตอนเที่ยงๆนะครับ Red Light โอ้ อันนี้รุ่นใหญ่นะพี่น้องเนี่ย ถ้าอยู่กลางคืนนี่น่าจะม่วนคักเลย ติ๊กตัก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  นี่ครับมาเด้อพี่น้องครับ โอ้ งามครับ พี่น้องครับ แดดลมลมตกครับยิ่งเบอแรง มาเลยครับพี่น้องนะ สวนสนุกเลยล่ะเนี่ย อีหยังอีกเนี่ยมัน อีหยังน้อบานเนี่ย ตาเทพบ่เนี่ย มันยัง <laughs> หลายครับ อันนี้เรื่อยยังก็เริ่มแล้วหัน แล้วว่ายังก็ What is นี่ เนี่ยก็เห็นอยู่ใน หนังการ์ตูนนะพี่น้อง What is นี่ ไฟ วับวับวับเบิดพี่น้องคนนี้ โอ้ยตกใจหมด นี่ครับ เรือโยก โอ้คักขนาดเลย โอ้ลานจอดรถดีดีพี่น้องครับ จัดใหญ่ๆสิแล้วพี่น้องครับเป็นตะเบิงเนี่ย อะไรใหญ่ๆนี่ทำเลย ใหญ่แล้วก็ดี เฮ็ดดีๆเด้อครับจะได้มาจัดอีกครับพี่น้องครับ บ่าวมัสพาเพลินก็ได้มา ส่งผู้โดยนะครับหลังจากนั้นก็ แวะถ่ายทำนะครับเบื้องต้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามีจริงครับพี่น้องครับ อยู่เมืองทองนะครับเริ่มต้นแล้วครับ เนี่ยรถไฟฟ้าก็มี ไม่ต้องห่วงนะครับรถติดนะ ทางเลือก รถไฟหอดหมองหอดบอลเลย โอ้ เนี่ย พี่น้องครับผม จังมาเบิ่งนะพี่น้องครับ พี่น้องครับ เปิด นี่ เอ๊ะ นี่ครับ เด็กน้อยขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้ลงมา <laughs> ต้องมีผู้ปกครองนะครับ เอาปิดไปนะ พี่น้องครับ คือบ่เข้าหรอ เรียบร้อยแล้ว ยังครับพี่น้องครับ
084ครับ 0909955ครับ
โอ้ไหนอ่ะโอ้ตรงนี้นี่เองโอ้ยเนาะ นี่ไงพี่น้องถ้าจะมีการมีงานนะครับไม่ว่าจะ งานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่นี่ไปไหม <laughs> โอ้ยไป เอาพี่น้อง ระดับงานกาชาดนะครับระดับประเทศหรือว่าจังหวัดนะครับก็ ลองโทรเบอร์นี้นะครับ นี่ครับสามีพี่น้องนะ คนขับอยู่บ้านไหนเนี่ยโอ้
ผมเป็นคนกาฬสินธุ์
ของกาฬสินธุ์บอกโอ้บ้านเดียวกัน จังหวัดกาฬสินธุ์มักซอยจูป่ะ โอ้มักคือกัน
ชอบแล้วของชอบครับ
ซอยจุของสอบเลย